ชื่อ Amore ลาเบอร์ดาค่ะ มาจากสหรัฐอเมริกา ตอนนี้จะเรียนคลาสของคุณครูวิชาต่อเล็บอะคริลิกค่ะ Amore รู้สึกประทับใจในคุณครูทุกๆคน เพราะทุกๆคนน่ารัก ให้ความช่วยเหลือนักเรียนดีมากค่ะ ถ้าไม่เข้าใจอะไรก็สามารถถามคุณครูได้ทุกเมื่อ และคุณครูก็ยินดีและเต็มใจที่จะช่วยเหลือให้ทุกคนผลักดันทุกคนไปสู่ความสำเร็จค่ะ ความรู้สึกต่อสถาบันนะคะ รู้สึกประทับใจอีกเช่นกันค่ะ สถาบันนี้เป็นสถาบันที่มีเครดิตดี ให้ได้รับการนับถือจากกระทรวงต่างๆ Amore ก่อนจะมาเรียนก็ได้พยายามสืบถามสถาบันที่น่าเชื่อถือ และก็สามารถให้ความรู้อันแท้จริง และก็ทำให้เรามีความมั่นใจ ประทับใจ และก็ภูมิใจที่จะเป็นศิษย์สถาบันนั้นค่ะ และสถาบันนี้ก็ได้ทำให้ Amore เข้าใจว่าสิ่งสิ่งนั้นคือสิ่งที่ Amore ได้รับจากค่าเงินที่ได้ใช้จ่ายไปเพื่อได้นำความรู้มาสู่ตัวเองค่ะ สิ่งที่ Amore ต้องการจะบอกต่อบุคคลภายนอกก็คือ สถาบันนี้เป็นสถาบันที่คุณควรจะมา เล่าเรียนที่นี่ แล้วก็คุณสามารถที่จะมาทดลองดูนะคะว่าความรู้ที่ได้เนี่ยมันจะสร้างให้เราประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไม่เข้าใจอะไร คุณอยากจะกลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง เขาก็ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ คุณครูทุกคนยินดีช่วยเหลือทุกคน ก้าวก้าวไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็คุณครูก็จะภาคภูมิใจในตัวเราด้วยค่ะ ที่เราสามารถ แอพพลาย สิ่งเหล่านั้น และนำไปสู่ชีวิตจริงค่ะ ขอบคุณค่ะ